สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ครูบลูเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูบลูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการคัดลายมือหรือคัดไทยนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า การคัดไทยหรือการคัดลายมือนั้น มีความหมายว่ายังไง จุดประสงค์และหลักการของการคัดไทยนั้นมีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนไม่ทราบ วันนี้ครูบลูจะมาบอกให้นักเรียนทราบ และบอกถึงวิธีการที่จะคัดลายมือให้สวยสะอาด ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนักเรียน การคัดลายมือ การคัดลายมือนั้นเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้อง ตามหลักการเขียนคำไทย ซึ่งต้องคำนึงถึงความถูกต้องของอักษรไทย เขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ มีวรรคตอน ตัวอักษรเสมอกัน วางพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ให้ถูกที่ ตัวสะกดการันถูกต้อง และลายมือสวยงามค่ะ ท่านั่งก็มีผลต่อการเขียนเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ ท่านั่งที่ไม่ดีเป็นเหตุผลที่ทำให้เด็กนั้นหลังค่อม ภาพที่หนึ่งนั้นไม่ควรนั่งนะคะเด็กๆ ส่วนภาพที่สองนักเรียนควรนั่งให้ถูกต้องแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะการคัดลายมือ หนึ่ง การคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง เพราะความเจริญทางกล้ามเนื้อมือและการประสานระหว่างตากับมือยังพัฒนาไม่เต็มที่นั่นเองค่ะ สอง การคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่ เนื่องจากจะมีการประสานระหว่างกล้ามเนื้อและตาเพิ่มมากขึ้น สาม การคัดลายมือหวัดแกมบรรจง การเขียนลายมือหวัดแกมบรรจงนั้น เป็นการเขียนที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งผู้เขียนจะต้องเขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ เว้นวรรคตอนถูกต้อง และเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม โดยคัดให้รวดเร็ว สวยงาม ถูกต้อง และน่าอ่านด้วยนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างลักษณะในการเขียนในรูปแบบต่างๆค่ะ การคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ตัวหนังสือจะต้องเต็มบรรทัด หัวกลม ตัวตรงไม่เอ็นเอียง หัวไม่บอด และที่สำคัญต้องสะอาดด้วยค่ะ การคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ใช้หลักการเดียวกันกับการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยค่ะ เพียงแต่แตกต่างกันก็ตรงที่ นักเรียนเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นเองล่ะค่ะ การคัดลายมือหวัดแกมบรรจง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปแต่ละบุคคลค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าประโยชน์ของการคัดลายมือนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการเขียน สอง เพื่อให้รู้จักการสังเกต การวิเคราะห์ตัวหนังสือ คัดได้สวย และเกิดความภาคภูมิใจค่ะ สาม เพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่อง และนำการเขียนสู่การสื่อความคิด ความต้องการของตนเอง สี่ เพื่อฝึกความมีสมาธิให้ยาวนาน เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการปฏิบัติงานให้เรียบร้อย เสมอต้น เสมอปลาย ห้า เพื่อฝึกวินัยในตนเอง โดยมุ่งทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย มีความสุขุมรอบคอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การคัดลายมือนั้นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนสามารถฝึกฝนได้ จากเอกสารที่คุณครูได้แจกให้นักเรียนไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนแล้วส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ก่อนออกจากบ้านหรือไปสถานที่ไหน ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์และลดการไปสถานที่ที่มีคนแออัดนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าออกไปพื้นที่เสี่ยงกันนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย